สบายดีท่านผู้ชมเนาะ เช้ามื้อนี้ถือว่าเนาะ ເປັນມື້ວັນເລີ່ມຕົ້ນເນາະ ວັນສົງການ ກໍຖືວ່າຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ຢູ່ເນາະ ຢູ່ລະບຽງຂອງໂຮງແຮມແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ກໍຖືວ່າປາກົດເຫັນແລ້ວເນາະ ຜູ້ຄົນເນາະ ຜູ້ຄົນ ຫຼືວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ໃສ່ອັນນັ້ນ ເຄື່ອງເນາະ ເຄື່ອງອັນນັ້ນນະ ເຄື່ອງລາຍດອກນະ ເສື້ອຜ້າລາຍດອກເນາະ ລາຍດອກສະແດງເຖິງເນາະ ວັນສົງການໄດ້ມາຮອດແລ້ວເນາະ ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ? ນີ້ ອັນນີ້ມື້ເຊົ້າໆ ເวลา 7 โมงเช้าเนาะ อยู่ที่แคมหาด ชายหาดบางแสนล่างเนาะท่านผู้ชม นี่นะ ບ່ອນນີ້ຄືວ່າເປັນບ່ອນທີ່ວ່າເພິ່ນຂາຍອາຫານທະເລເນາະ ອາຫານทะเลนี่มีสำเร็จรูป มีสุก มีดิบเนาะ มีสดຫັ້นນະ. ເຫັນເພິ່ນນຸ່ງໃສ່ຊຸດ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ຊຸດອັນນັ້ນ ວັນສົงกรานต์ແລ້ວ ກໍຖືວ່າຄວາມໝາຍແມ່ນວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນແม่ນມື້ວັนสงกรานต์แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่ นี่ ເອົາ ເຂົາเจ้าก็สิพาเบิ่งไปเบิ่งไป เห็นบ่ นี่ อันนี้แม่นทิวทัศน์ธรรมชาติ ทิวทัศน์สวยงาม นี่นะ แคมน้ำทะเล อันนี้แม่นลานอเนกประสงค์ของเนาะ ของหาดบางแสนล่างหั่นล่ะท่านผู้ชม นี่ก็มีเด็กน้อย แต่เช้าๆ เขาเจ้าก็มาหลิ้นมาหยังตามอัธยาศัยของเขาเจ้าหั่นแหละเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่ อันนี้แม่นบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่เนาะ ชายหาดบางแสนล่างเด้อ อันนั้นมันจะเป็นหมอกได้น้อยหนึ่งเนาะ จะบ่เหลียวเห็นเนาะ ทางหน้าพุ้นจะแม่นอันนะฮะ ที่ว่าอันน่ะเกาะสีชังเนาะ แล้วก็เกาะลอย เกาะหยังหั่นล่ะ มันเหลียวบ่เห็นเนาะ เห็นเนาะ ท่าเฮืออีหยังแถวๆ เนาะ ศรีราชาอีหยังก็ยังบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันอึมครึมอึมครึม เห็นตั้งแต่ตึกตัวนี้ มันตึกที่นั่งอยู่หัวหินเนาะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆเด้อ ผู้คนก็ยังมีหลวงหลายภายมากอยู่เนาะ อาหารการกินเพิ่นก็เฮ็ดแต่เช้ามาขายเนาะ อึดบ่อยากท่านผู้ชม อาหารสุก อาหารทะเลหั้นแหละส่วนหลายเนาะ อันข้าพเจ้าปรากฏเห็นนี่ส่วนหลายแม่นอันปิ้งอันไข่ปลาหมึกเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ ปิ้งไข่ปลาหมึกนี่หลาย ปิ้งไข่ปลาหมึกนี่หลาย หลายแล้วได้ขายดี เบิด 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 ปิ้งมาเท่าใดก็เบิด ปิ้งมาเท่าใดก็เบิดเนาะ เจ้าสังเกตมาเนาะ สองมื้อแล้ว เพราะว่าอยู่พักอยู่นี่ เป็นมื้อที่สองแล้วมื้อนี้หั้นนะ ผู้คนก็มา มันมีลวกหอยแครง ลวกหอยหลายชนิดหอย อันเนาะ ลวกกุ้งเนาะ หอยก็มีหอยหลายชนิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ หอยน้อยๆ หั้นก็มี แล้วมีผู้ใด อันผู้ใดมักเปิบพิสดารหั้นนะ ผู้ใดมักเปิบพิสดารหั้น มีอันปลาหมึกบ๊วยเนาะ ปลาหมึกบ๊วยนี่ลอยอยู่นำน้ำอยู่เนาะ นำน้ำอยู่ แล้วจับขึ้นมาแล้วก็มาจิ้มใส่กับอันน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ แล้วก็กิน กิน กิน ยัดเข้าปากโลดแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ยัดเข้าปากแล้วก็ย่ำบ้วยบ้วยบ้วยเนาะ ข้าพเจ้าบ่ได้ไปถ่ายใกล้ๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ ส่วนตัวเพิ่น บุคคลเพิ่นเนาะ คันถ้าเจ้าไปเฮ็ดเองหั้นก็สิถ่ายอยู่เนาะ หรือว่าครอบครัวไปเฮ็ดเองหั้น ก็เลยว่าบ่ได้ถ่าย มีแต่ถ่ายไกล เอาถ่ายคลิปสุดแล้วก็ถ่ายเอาตั้งแต่ปลาหมึกบ๊วยหั้นให้เบิ่ง แล้วก็น้ำจิ้มหั้นเนาะ นี่ พุ่นคือเช้าๆ เห็นบ่ เช้าๆ นี่ละเห็นแล้ว เห็นบ่ แต่เช้าๆ โลด อันอยู่ชายหาดบางแสนบนเนาะ บริเวณชายหาดบางแสนบนน่ะ มีคนหลิ้นน้ำแล้วเนาะ แต่เช้าแล้ว เพราะว่าการหลิ้นน้ำแต่เช้ามันก็เป็นกีฬา การออกกำลังกายชนิดหนึ่งเนาะ อันที่ว่าเฮาได้ อันที่ว่าออกกำลังกายไปในโตเนาะ ก็หลิ้นน้ำไปในโตหั้นนะ คล้ายๆ กับการลอยน้ำหั้นนะท่านผู้ชม ก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้ร่างกายสุขภาพเฮาหั้นเข้มแข็ง มีเนาะ อันนี้เว้าสำหรับผู้หนุ่มผู้น้อยเด้อเนาะ ຫັ້ນນະ ข้าพเจ้าเองก็แม่นนะ ตอนนี้ก็บ่สามารถได้แล้วเนาะ คิดฮอดแต่อดีตหั้นแหละ บ่สามารถที่ว่าออกกำลังกายหรือว่าอิหยังแฮงๆ ได้นะ เนื่องจากว่าสุขภาพก็บ่ดีแล้วเนาะ ก็นี่แหละมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เบิ่งนำกันไปซั่นแหละเนาะ ຫັ້นนะ สมัยก่อนเนาะ ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนที่ข้าพเจ้าที่ว่าผ่าตัดซั่นไป ก่อนข้าพเจ้าผ่าตัด ข้าพเจ้าก็มีความสามารถออกกำลังกาย มีเหื่อมีแฮงเนาะ การออกกำลังกายเป็นการเพิ่มพูนเด้ ร่างกายให้อุดมสมบูรณ์ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้แข็งแฮงว่าซั่นออกไปหั้นนะ อันนี้เพิ่นกำลังสิเตรียมอันนั้นน่ะ ปิ้งไข่ปลาหมึกนี่นะ เจ้านี่แซ่บ คนเพิ่นปิ้งเท่าใดนี่ คนมากินบักหลายๆ เลยท่านผู้ชม เนาะท่านผู้ชม เจ้าเองก็เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมเนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งไป ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม สวยงาม ทิวทัศน์ธรรมชาติทะเลนี่ เฮือเพิ่นกำลังเข้ามานี่ เฮือเพิ่นกำลังหาปลามาแล้วเพิ่นเข้ามา เพิ่นก็นำอวนขึ้นมา ลางเจ้าก็มีห้าหกอวนพู้นแหละ แต่ละอวนหั้นปลาปูปลานาน้ำเต็มเนาะ เกาะอยู่ในอวน ข้าพเจ้าก็เนาะ คลิปสุดแล้วก็ได้ถ่ายทำให้เบิ่งแล้วเนาะ ข้าพเจ้าได้ลงไปเนาะ เต็มอวนนั่น ส่วนหลายเป็นปูละ มันขึ้นมานี่ นี่แหละ เพิ่นกำลังนำปลาขึ้นมาที่ว่าหาได้ขึ้นมาเนาะท่านผู้ชม น้ำมันก็เริ่มขึ้น เมื่อคืนนี้เริ่มขึ้น แต่เมื่อคืนนี้แล้ว แล้วมันก็เนาะ แล้วก็สิเริ่มลงไปแล้วเด้ เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม นี่แหละคือชีวิต การดำรงชีวิตของชาวเลพื้นบ้านเนาะ เห็นบ่ ลูกเมียก็มาช่วยเอาเชือกมาดึงไว้เพื่อเป็น คันสิว่า เพื่ออันน่ะเนาะ ดึงเฮือไว้ คันสิว่า เพื่อบ่ให้เรือไหลหนีหั้นล่ะท่านผู้ชมเนาะ คันเราไปไว้กลางๆน้ำเพิ่นก็ทิ่มสมอเอาก็ได้คือกัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาปูเอาปลามาเด้เนาะ มาเพิ่นก็เอาเชือกมามัดเรือไว้แล้วก็นำอันน่ะอวนอันที่ว่าอวนที่ว่าหาปลาหั้นขึ้นมาเนาะ แล้วก็มาจำหน่ายขายหั้นน่ะ จริงชาวเลเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็เรื่องปูปลานาน้ำเพิ่นก็บ่ค่อยกินดอกเพราะว่าเพิ่นเบื่อ <laughs> ไผก็ไผอยู่อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเนาะ ผู้อยู่แคมป์ทะเลนี่เบื่อปูเบื่อปลาแล้วไปกินอันหมูกระทะพู้น เนาะ บัดผู้อยู่อันนั้นกรุงเทพบ่หรือว่าอยู่นั่นน่ะในเมือง อยู่อั่นเมืองอันเป็นต้นอัน เนาะ ชาวอัน บรรดาประเทศที่ว่า เพิ่นบ่มีทะเลเป็นของตัวเองหั้นนะ มีหมูกระทะมากิน อันเนี้ยมากินอาหารทะเลพู้นน่ะอวนเพิ่นพู้นน่ะเต็มเลยหั้นน่ะปลาน่ะ บักหลายๆอวนบ่แม่นน้อยเด้อ1 2 3 4 5 6คือสิ10อวนพู้นล่ะเด้อ อันสิว่าภาษาลาวก็แม่นมองหั้นล่ะท่านผู้ชม ภาษาลาวเป็นมองเพิ่นไปใส่มองหั้นเด้ๆๆมันทิ่มลงเป๊ะลงหั้นน่ะ ภาษาลาวแม่นเพิ่นไปใส่มอง แต่ว่าภาษา อันนั้นน่ะไทยเพิ่นว่าอวนไปลงอวน หาปูหาปลา ลาวเพิ่นว่าใส่มองน้ำมองน้ำจืดเด้ลาวเราน่ะบ่มีน้ำทะเลเด้เนาะ น้ำจืด เนาะไปใส่มองก็ได้ปูได้ปลา ปลาน้ำจืดแหละ เนาะมันแล้วแต่ ธรรมชาติของ ไผของลาวเนาะ ภูมิประเทศของไผของลาวเนาะ เนาะประเทศสปป.ลาวก็บ่มีทะเลก็มีแต่อาศัยแม่น้ำของหรือว่าแม่น้ำต่างๆสาขาต่างๆที่ว่า ใหญ่ๆหั้นล่ะ เนาะได้หาปูหาปลาก็หลวงหลายภายมากคือกัน แต่ว่า มันบ่แม่นปูมันบ่แม่นของทะเลเนาะปลาก็ปลาน้ำจืด อันนี้เห็นอวนเพิ่นเอามาอีกแล้วเห็นบ่หั่น อวนที่อวน อันนี้อวนที่สองเพิ่นล่ะนี่น่ะอวนที่สองเพิ่นเด้อเด้อเห็นบ่ อวนที่สองของเพิ่น มาเพิ่นก็มาทิ่มเป๊ะลง มื้อนี้แหละทิ่มเป๊ะลงแล้วจั่งใดเพิ่นก็ เอาออกจากอวนละแม่ค้าก็มาเลียนคิวซื้อแล้วบาดนี้ นั่นน่ะมาให้ปั๊บเอาออกจากอวนนำบ่ทันนะท่านผู้ชมเอ้ย ออกจากอวนนำบ่ทันนี่ดิ ถือว่าแม่ค้ามาท่าซื้อ สั่งเป็นกิโลกิโลกิโลโลดหั้นน่ะ เนาะ ใผอยากเบิ่งก็เบิ่งอันน่ะคลิปสุดอันน่ะมื้อวานนี้ของข้าพเจ้าเด้อ มื้อนี้ข้าพเจ้าคือสิบ่ลงไปถ่ายคลิปอีก เพราะว่าปวดอันเนาะ ปวดตีนแฮงเนาะ ขอโทษขออภัย ปวดเท้าแฮงเนาะ ข้าพเจ้านี่อันเดียวนี่แหละ ที่ว่ายังแก้ไขบ่ตกเรื่องสุขภาพเนาะ มันทรมานแท้ใดท่านผู้ชม เรื่องเป็นปันดงนี่เนาะ ปันดงนี่เป็นเบิดกับผู้เฒ่าผู้แก่ อายุอาวุโสนี่นะ เป็นแล้วมันก็ย่างหลายมันก็ปวด ปวดเท้าปวดขาแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนะ ปวดแล้วเฮาก็ต้องได้มาพักผ่อน นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนแล้วมันก็เซา ลูกของท่านผู้ชมเอ้ย เซาแล้วมันก็ เฮาก็กินยานำใด บ่ได้กินยา บ่กินยานี่มันบ่ได้ล่ะ กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน แล้วก็เซา แล้วตื่นเช้ามาก็ปวดอีกนี่น่ะ ก็ลุกขึ้นมาซิ ก็เริ่มปวดอีกแล้วเด้ เห็นบ่ ย่างไปหน่อยหนึ่ง ย่างไปห้องน้ำมาก็ปวดแล้วเด้ เห็นบ่ นี่ว่าให้บ่อ้วนเพิ่นแบกมา อวนที่ 3 แล้วนี่น่ะ อวนที่ 3 แล้วนี่น่ะ อวนที่ 3 แล้วนี่น่ะ ถือว่าเพิ่นก็ นี่ล่ะ ความขยันหมั่นเพียรของชาวเลเนาะ อยู่แถวอันน่ะ ชายหาดบางแสนล้างเนาะ ถือว่าเพิ่นเป็นชาวประมงพื้นบ้านเนาะ กับเฮือประมงเพิ่นก็บ่ใหญ่ ก็ลำน้อยๆ เพราะว่าได้ออกไปหาปูหาปลาเนาะ เพื่อมาประคับประคองเลี้ยงชีพครอบครัวเนาะ เหลือกินเหลือใช้ก็ได้เอาอันนั้นไปขายเนาะ นำไปขายซี้แหละ ขายหั้นนะ ขายเพื่อได้เงินมาเนาะ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน ซื้อเสื้อซื้อผ้า เข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเด้ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ละถือว่าวิถีชีวิตอันหนึ่งของชาวเลเนาะ ของชาวเลเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่ อันนี้แม่นเพิ่นกำลังเตรียมซื้อเตรียมขายยามเช้าๆ ได้ 7 โมงเนาะ คนก็มาพุ้นแหละ บัดมันหลายกับ 7 โมงครึ่ง 8 โมงนี่ ยุ่ยใหญ่ ยุ่ยใหญ่ ยุ่ยใหญ่แหละ ตอนนี้กำลังละ กำลังหลั่งไหลกันมาละเนาะ กำลังหลั่งไหลกันมาละ กำลังหลั่งไหล นักท่องเที่ยวบ่ ก็ส่วนหลายก็แม่นนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม มาเที่ยวเด้ มาพักมาผ่อนมาตากอากาศเนาะ อยู่แคมอันนั้นแม่นอันนั้นทะเลเนาะ นี่อวนที่ 4 เด้อ เห็นบ่ อวนที่ 4 เพิ่นนี่เนี่ย อวนที่ 4 นี่นะ อวนที่ 4 แล้วนี่นะ พุ้น แบกมาถือว่าหนักสมควรละ อันที่สี่ของเพิ่นแล้วนี่นะ มาเสียดายที่ว่าต้นมะพร้าวบังอยู่นี่นะ มาเพิ่นก็มาถิ่มเป๊ะลงนี่เห็นบ่ เห็นบ่ แล้วก็มีหุ่นโป๊ลงก็ มีอันนะ แม่บ้านน่ะช่วยกันแกะอันน่ะ เนาะม้างขวนหั้นออกแล้วก็คอยแกะออก เนาะแกะอันน่ะปูปลาหน้าน้ำหั้นแหละออกจาก อวนหั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่ข้าพเจ้าถ่ายเบิ่งหั้นมันเอาออกหั้นมันบ่แม่นง่ายเดะมันยากเดะ ส่วนหลายแม่นโตปูมันเกาะอยู่หั้นน่ะมันเกาะเทื่อขาดพู้นใด ขาดแล้วเพิ่นก็ได้ไป นำไปหยิบใหม่หั้นน่ะ หั้นน่ะ คันมันบ่อันนั้นน่ะติดมันก็หนีเนาะหนีได้เดะปลาปูปลานะมันต้องเกาะปูนี่เกาะเก่งขนาดละ เนาะเพิ่นอธิบายให้ข้าพเจ้าฟังว่ามันก็มีอวนสำหรับ ปูเนาะอวนสำหรับกุ้ง กุ้งนั้นมันเป็นกุ้งนั้นมันจะเป็น มันหลายๆแบบเพิ่นเว้าแต่ว่าข้าพเจ้าก็สิบ่มีวิชาเฉพาะหรือว่าบ่รู้ด้านนี้เพิ่นก็ว่าคันอวนนั่น อันนั้นกุ้งหั้นต่างหากเนาะ อันน่ะอวน อันปูหั้นจั่งหนึ่งอันหยังหั้นล่ะลักษณะปลาแนวหนึ่งบ่อิหยัง อันนี้ขอโทษขออภัยถ้าว่าข้าพเจ้าหากเว้าผิดเนาะ มันจะมีความแตกต่างกันไป อันนี้คนมาเรียนแถวซื้อนี่เพราะว่าถ้าซื้ออันให้มันสดๆเพิ่นเอาออกมาจากเห็นบ่บัดนี้บัดมาเห็นมาเบิ่งปิ้งอัน ปิ้งปลาหมึกเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นบ่ ปิ้งไข่ปลาหมึกนี่บ่แม่นปิ้งปลาหมึกปิ้งไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก ปิ้งไข่ปลาหมึกโอ้เรียนคิวซื้อเลยเด้นะท่านผู้ชมเห็นบ่พอข้าเจ้ามานั่งสังเกตหลายครั้งหลายคราวเนาะเพราะมาเป็นขาประจำโรงแรมนี่เด้ ว่าแต่ ปิ้งนะปิ้งนำบ่ทันนะ เจ้านี่แหละถือว่าปิ้ง ถ้าสิว่าข้าเจ้าก็บ่ค่อยได้กินเนาะบ่ค่อยกินก็ว่าแม่นน่ะ เจ้านี่ถือว่าแซ่บล่ะเพิ่นปิ้งใส่ใบตองเด้เอาใบตองห่อแล้วปิ้งเนาะ ปิ้งแล้วสุกแล้วจึงค่อยเอาออกเนาะมันสุกคักแล้วค่อยเอาออกจากใบตองมันก็หอมใบตองหั่น หั้นนะข้าเจ้าไปถ่ายเอาใกล้ๆเด้ผ่านมาก็เคยได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับปลา เบิ่งเพิ่นปิ้ง กันนะปลาหมึกไข่เนี่ยท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ครับ เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเริ่มต้นของวันสงกรานต์เนาะ วันที่ 12 เดือนเมษา ปี 2022 ก็มีเฮือมาอีกลำหนึ่งแล้วเนาะ เฮือมาอีกลำหนึ่งแล้ว เฮือมาอีกลำหนึ่งแล้วนะ คือนำอวน โอ้ อวนลาวก็ได้หลาย ได้ถึงสอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าอวนเนาะ อันนี้ยังเหลืออวนสุดท้ายของเพิ่นนี่นะ อันนี้ก็สิแม่นห้าอวนคือกันนี่นะ เอาเบิ่งไป เบิ่งไป ท่านผู้ชม นี่แหละ นี่แหละ การเนาะ ดำรงชีวิตอันหนึ่งของเนาะ ของชาวนักท่องเที่ยว เพิ่นมาเดินทางมาพักผ่อนตากอากาศเนาะ ในมื้อวันสงกรานต์เด้อท่านผู้ชมเนาะ ขอยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ โชคดี โชคดีเนาะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ภาษาลาวเป็นโชคดีปีใหม่ลาว พุทธศักราช 2565 เด้อท่านผู้ชมเด้อ